ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ BEDE HD นะครับผม อ่าวันนี้เรามาทำตามสัญญานะฮะ เพราะคลิปนั้นนะครับผมถึง ยี่สิบ ไลค์แล้วนะครับผมพี่ก็เลยเอาตัวเกมนี้มาแจกนะครับผม อ่านะครับตัวเกมนี้ก็มี skin สองตัวนะครับผมอันนี้ skin ตัวที่สองนะ ไอ ดี สองนะครับ skin นี้ ไอ ดี ที่สองนะครับผมกับ ไอ ดี เจ็ด นะฮะ เป็นเด็กช่างนะที่พี่ลงไว้ให้นะครับผมก็ลงเยอะ เดี๋ยวมันแหลกนะครับผม ก็ตัวเกมนี้ก็เหมาะสำหรับกับ มือถือสเปคต่ำๆนะครับผมเพื่อให้มันไม่แหลกนะครับผม พี่ไม่อยากจะลงเยอะนะครับถ้าเราลง mod เยอะมันจะแหลกนะครับเราก็ลงพอสมควรนะครับพอ พอสวยงามหรือพอเล่นนะครับพอเล่นพอน่าเล่นเอาแล้วกันนะฮะ นะฮะพี่ไม่อยากจะลง mod ต้นไม้ให้ด้วยนะครับผมเพราะมันทำให้แหลกนะฮะต้นไม้นะครับต้นไม้กับ skin รถ กับ mod รถแล้วก็กับอ่า mod skin นะครับผมมันทำให้เกมแหลกแต่ แต่ บางคนก็ชอบไงนะครับผมแต่เดี๋ยวพี่จะทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ใครจะชอบนะครับแต่ตัวเกมนี้เหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำนะครับผม ก็โหลดได้นะครับ ครับก็มี mod ตัวนี้ก็มีแผนที่นะครับผมก็แผนที่พี่ก็ลงไปให้นะ นะครับผมแผนที่ก็แผนที่ก็เป็นแผนที่สีออกสีฟ้าๆเท่ๆนะครับผม โอเคแล้วครับ mod อ่า ENB ก็สวยนะครับ เงานะฮะ น้องๆนะครับผม เนี่ยไฟแบบสวยงามนะครับเหมือนในคอมเลยอะนะครับตอนนี้เนี่ย สีไฟแบบสวยงามมากนะฮะเดี๋ยวเราขี่รถออกไปข้างนอกดีกว่านะฮะขี่รถอ้อมเมืองด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก็ขอบคุณสำหรับอ่ายี่สิบไลค์นะครับผม อ่าแล้วคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอสักสามสิบไลค์ดีกว่านะครับ นะครับผมถึงสามสิบไลค์เดี๋ยวพี่มีอะไรพี่มาแจกแล้วกัน นะครับผมนะครับคลิปนี้ขอสามสิบไลค์แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค อ่าวันนี้พูดมันประยุทธ์หน่อย มัน <laughs> มันประยุทธ์เฉย เหมือนนายกหน่อยโอเคอ่า ครับผม สวยไหมลื่นไหมไม่กระตุกเลยนะฮะ ขนาดอัดวิดีโอด้วยนะเนี่ยอัดคลิปด้วย อัดหน้าจอด้วยมันไม่ยังไม่แหลกนะครับผม นะ มันเหมาะสำหรับมือถือต่ำจริงๆนะครับผมตัวเกมนี้จริงๆนะ อ่าเป็นตัวเกมอ่าเซรีอ่าเสรีกัญชานะฮะเกมของพี่เลยทำเองกับมือเลยนะฮะ นะครับผม นะฮะ โอเคโอเคนี่แล้วกันนะฮะผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยว อ่าเจอกันใหม่นะครับใน อ่าคลิปหน้าว่ามีอะไรแจกมั่งครับผม ถ้าใครโหลดไม่ได้หรือยังไงก็คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปสอนแล้วกันนะครับแต่อย่าลืมไปเปลี่ยนนามสกุลด้วยนะครับบ๊ายบายน้องๆจุ๊บๆ